นิกุราชิผีสาวหน้าปลาดุก นิกุราชินั้นเป็นภูตผีอีกตัวหนึ่งในตำนานผีของประเทศญี่ปุ่น ที่มันก็จะมีลักษณะทางกายภาพภายนอกเนี่ยคล้ายๆกับผู้สาวไทยบ้านทั่วไปนี่แหละ โดยที่ชีนางนะก็มักจะมาในลุคสวมใส่ชุดกิโมโนที่ดูท่าว่าจะหลุดแลไม่หลุดแลจนเผยให้เห็นเนื้อนมและไข่แบบว่า วอบแวมแวมนะ นอกจากนี้นางก็มีเส้นผมที่ยาวสลวยสวยเชียว ซึ่งด้วยลักษณะดังกล่าว ถ้าหากว่ามีชายใดได้เห็นเข้าก็ต้องแบบว่ายังไงดีล่ะ เอาเป็นว่าเห็นแล้วก็ต้องน้ำลายไหลไปถึง3หยดกันเลยทีเดียว เพราะมันช่างเป็นอะไรที่เย้ายวนเอามากๆเลยล่ะ อันนี้แอดหมายถึงว่าได้มองมาจากทางด้านหลังของชีนางนะ เพราะถ้าหากว่าได้มองจากด้านหน้าแล้วเนี่ย คุณผู้ชายทั้งหลายแหล่เห็นจะต้องมีอันหากแตกกันเป็นแถวๆอย่างแน่แท้เลยทีเดียว นั่นก็เป็นโดยว่าใบหน้าของนิกุราชินั้นไม่ว่าจะดูยังไงยังไง มันก็คล้ายๆกับปลาดุกชนเขื่อนไม่ผิดเพี้ยนไปเลยล่ะเพื่อนๆ ซึ่งชีนางเนี่ยก็จะมีลำคอที่ยาวเป็นปล้องๆ หูก็กว้างกว้างเหมือนกับหูช้างเลย แถมมือไม้ก็โค้งงอและยังมีกรงเล็บที่ดูน่ากลัวราวกับสัตว์ร้ายอีกด้วยแน่ สำหรับต้นกำเนิดเกิดมาของนิกุราชินั้นก็ว่ากันว่ามันได้ผุดขึ้นมาอยู่ในหนังสือรวมร้อยปีศาจของญี่ปุ่นเขานั่นแหละ โดยมันก็ได้ปรากฏเป็นเพียงแค่ภาพวาดและชื่อเท่านั้น ไม่มีรายละเอียดข้อมูลอื่นใดอีกทั้งสิ้น แต่อย่างไรก็ตามก็เชื่อกันว่านิกุราชินั้นอาจจะถูกเสกสรรปั้นแต่งขึ้นมาโดยมีวัตถุประสงค์เพียงแค่เพื่อเป็นการเล่นสำนวนเท่านั้น เพราะนิกุราชินั้นก็เท่ากับว่าความเกลียดชังหรือความน่ารังเกียจนั่นเองแหละครับ ที่ก็จงใจทำให้มันได้ดูเหมือนกับว่าดูเหมือนจะสวยนะ เมื่อมองจากทางด้านหลัง หากแต่กลับว่ามีใบหน้าดังว่าปลาดุกมุดขี้เปรอะเลอะซะขนาดนั้นไปเสียชิบ ก็ประมาณว่าเขาคงเอาไว้เปรียบเปรยกับอะไรบางอย่างละมั้งเนาะ แม่นบ่นายท่าน